สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตกปลา Fishing Tomorrow เราจะพาท่านเดินทางไปตกปลา ตามอ่างเก็บน้ำและเขื่อนต่างๆในประเทศไทย ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยครับ ก่อนจะไปลงแพที่เขื่อนเราก็มาแวะตลาดสด ด่านช้างกันก่อนนะครับ เพื่อซื้ออาหารนำไปทำกินบนแพครับ
ไม่ได้ใช้ ร้อยสี่สิบเหรอ
ได้อาหารแล้วก็แวะซื้อน้ำดื่มอีกนิดหน่อยนะครับ แล้วก็เดินทางกันต่อ เพื่อไปยังแพตกปลาที่อ่างเก็บน้ำกระเสียวนะครับ
ตอนนี้เรามาถึง เขื่อนกระเสียวกันแล้วนะครับ กำลังรอเจ้าของแพมาแล้วก็เดี๋ยวจะลาก โป๊ะ เข้าไปที่แพนะครับ
She moves like a map with no border, a whisper caught in the wind. I see her boots at the corner cafe
แต่ถ้าลุงคนเดียวลุงมานั่งท้ายนี่เลยหน้าเฮือนอย่างเงี้ย
with a notebook and a grin.
คนว่า ทั้งน้ำติดน้ำ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องตกปลา Fishing Tomorrow นะครับ สำหรับวันนี้ เรามาอยู่กันที่เขื่อนกระเสียวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ แพ ที่อยู่วันนี้เป็นแพลุงใหญ่นะครับ อยู่ใกล้ๆติดๆกันกับแพป้าเล็กที่มา รอบที่แล้วเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ เดินทางมาถึงแพได้สักพักนะครับ ขนของ ลงโป๊ะแล้วก็ลากโป๊ะมา เทียบที่แพแล้วก็ขนของจัดของเสร็จแล้ว วันนี้ก็ มากับ น้าผมเดินทางมาจากเชียงใหม่ ก็ วันนี้คือนักตกปลาในตำนานนะครับ วันนี้เราจะ มาตามล่าหาปลาม้าเขื่อนกระเสียว ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมเป็นกำลังใจ ให้กันด้วยนะครับ แล้วก็มารอลุ้นไปด้วยกันว่า อี พี นี้จะได้ โทรฟี่ อะไรใหญ่ๆติดไม้ติดมือกลับบ้านหรือเปล่า ตามรับชมไปด้วยกันครับ
She moves like a map with no border,
กองทัพต้องเดินด้วยท้องครับเอาง่ายๆก่อนเลย
a whisper caught in the wind.
มื้อนี้
บะหมี่ใน ตำนาน
I see her boots at the corner cafe
บะหมี่ หรือติดมานะครับเพราะว่าถ้าเกิดมาทำน่าจะ
with a notebook and
อีกนานกว่าจะได้กิน
she's chasing skies I've never named while I stay in my lane. But something in the way she moves keeps pulling at my chain. Oh, traveler, you carry the sun in your stride, leaving behind what I hold inside. If I don't ask your name today, I may never get the chance to walk beside your wandering dance.
กุ้งตายไปแล้ว
วันนี้บ่ายสองกว่าๆนะครับ ตีเบ็ดไปประมาณชั่วโมงกว่าๆแล้ว คันกุ้งก็ยังเงียบๆอยู่ครับแต่ว่าคันลำขนมปังตีได้แค่สองคันสามคันครับเพราะว่า ปลาตะเพียนกวน ปั้นเหยื่อไม่ไหวครับเหนื่อย ปั้นทีละคันสองคันตีสลับกันครับ เดี๋ยวอีกสักประมาณชั่วโมงค่อยตีใหม่ ค่อยลองดูใหม่ เผื่อปลา ตะเพียนจะเหลือน้อยๆมั่งก็ได้ลุ้นปลาอื่นบ้างครับ
เลยกินแต่หมูอ่ะ
อืม
ไอเราอยากกินเนื้อย่างมั่งแล้วมั่งไอ้นี่ไม่กินแล้ว
ไม่มีปลาแล้วมันลมมันแรงมากเลยนะ
ไม่เข้าลงมันแรง
มันพัดเอ็นหย่อนตลอดเลย นึกว่าปลากิน
ลงมันแรง
หย่อนเลย ออกไปมาแล้วล่ะ
มันก็กองอยู่แถวๆนั้นแหละ อืม กากเนี่ยกากมันต้องอัดเฮ้ย ทำอะไร ทำอะไรเลย ทำอะไร ไอ้กบที่ไหน
อืม
อ๋ออืมโอเค อ้าวไส้กรอกอีสาน ถึงวันนี้เหรอ เอาว่าเอาตอนเช้าไม่ไม่ได้ไปเอาตอนเช้าเหรอ อ๋อเขาบอกไปเอาหกเจ็ด อืม เป็นโมงเช้าเออไซส์นี้ที่ตัวใหญ่หน่อย ไว้ไซส์นี้ค่อยน่าเล่นหน่อย
มาครับ
นะ
เริ่มขยับไซส์สวยๆ
อืม เดี๋ยวพูดไปปลากำลังจะกินเบ็ดนะ เดี๋ยวพาไปหาเราเนาะ
ใกล้เวลาเย็นเราก็มาเตรียม ทำกับข้าวกินกันก่อนนะครับทุกคน
อืม นั่นแพโดมของใคร
ของลุงพาคนละเจ้าของครับ
เอ๊ะกินตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
นี่ไงมันบอกแล้วมันถ้ามัน ถ้ามันนิ่งมันปกปิดปกติปลามันลงไปพวกมันต้องกินเลย
เออกินตั้งแต่เมื่อไหร่วะ
<laughs> ปลาตะเพียนที่เดี๋ยวมันต้องกินเลย เดี๋ยวก็ทำผัดเผ็ดกบกันก่อนนะครับ อ่า ขั้นตอนสุดท้ายก็โรยใบกะเพรา เพื่อความหอมนะครับ จานออกหน่อยครับ เรียบร้อยผัดเผ็ด กบ กลิ่นหอมน่ารับประทานครับ ก็เสร็จแล้วครับหนึ่งอย่างผัดเผ็ดกบ
กินกับเบียร์สิง อุ้ย
ต่อไปเราก็จะทำต้มแซ่บเนื้อกันนะครับ ตอนนี้ก็ใส่ เครื่องต้มยำแล้วก็ตั้ง น้ำร้อนก่อนนะครับ ตอนนี้เราใส่เครื่องครบหมดแล้วนะครับ ซุปเนื้อของเราแล้วก็ รอเนื้อเปื่อยยุ่ยอีกสัก หน่อยนะครับแล้วก็อยากจะใส่ต้นหอมผักชีนะครับนี้ก็กำลังเดือดเลย กลิ่นหอมน่ารับประทานมากครับ เรียบร้อยซุปเนื้อครับต้มแซ่บ แซ่บเนื้อของเรานะครับ น่ารับประทานมาก แกมเอ้ยกับข้าว ข้าวเย็นของเรา
แก้มมัน แก้มก็ได้มั้ง นิดหน่อยมันต้องแก้มอยู่แล้วแหละ
โอ้ย มื้อเย็นของเรา วันแรก ที่เขื่อนกระเสียวนะครับ ต้มแซ่บเนื้อ นี่ผัดเผ็ดกบนะครับ
อันนี้เขาบอกว่า
เอ่ยวาสนาข้ามีกระไรจึงผูกความรักที่มีไว้ด้วยความตายปล่อยร่างกายคืนภา อากาศ ถ้าหากความรักของเราที่มีชาตินี้อาจจะสุดดวงใจก็คงเป็นไป ไม่ได้ขอให้เรามีกันและกันแสนนานเรื่อยไปขาดใจตายยังไงก็รักเพียงคุณแต่หากวันนี้นั้นจะเป็นวันสุดท้ายแต่ความรักของเราไม่จางวางไกลรักนิรันดร์ ยังอยู่เรา แสนนานเรื่อยไปขาดใจตายยังไงก็
ช่วงกลางวันปลาใหญ่ไม่เข้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกลางคืนกันนะครับเพื่อนๆ กำลังจะนอนเลย ปลาม้ามาแล้วครับ เมื่อสักครู่ประมาณตีหนึ่ง กำลังอาบน้ำจะเข้านอนเลยนะครับ เสียงกระดิ่งดังเข่งเข่งเข่งหันไป พายเบ็ดงง วิ่งไปตวัดสวน ปรากฏว่า สิ่งที่รอมาทั้งวัน ก็เอาขึ้นมาจากน้ำได้แล้วนะครับคือปลาม้า น่าจะประมาณไซส์ สักโลนึงได้ครับประมาณโล สำหรับค่ำคืนนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกคน พรุ่งนี้เช้า พบกันครับแล้วก็เดี๋ยวจะให้ ชม รูปภาพ ปลาม้าที่ได้กันชัดๆอีกทีนะครับสำหรับพรุ่งนี้ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีตอนเช้าครับเพื่อนๆ หลังจากเมื่อคืน ได้ปลาม้าไปช่วงประมาณตีหนึ่งหรือเที่ยงคืนกว่าๆตีหนึ่งครับประมาณนี้กำลังอาบน้ำกำลังจะเข้านอน ปลาม้ากินก็ได้ประมาณ สักโลกว่าๆได้ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันอีกหนึ่งวัน หนึ่งคืนครับเราจะกลับพรุ่งนี้เช้าว่าจะได้ปลาอะไรเพิ่มไหม ก็ฝากติดตามชม เมื่อคืนนึกว่าฝนจะตกแต่ไม่ตกนะครับเช้ามาอากาศดีท้องฟ้าสวยอากาศ สดชื่น ลมดี ก็ถือว่าไม่แรงมากนะครับลมไม่แรงมากวันนี้ เราติดตามลุ้นกันนะครับเพื่อนๆวันนี้จะมีอะไร เพิ่มเติมไหม ตามชมครับ วันนี้เราก็มาทำ อาหารเช้ากันก่อนนะครับ
ไม่หายแล้วถ้าผัดแล้วอะ
ก็เห็นมีไก่ไงครับเพื่อผัดเผ็ดไก่ไง
อ๋อเออเราก็ลืมไป ลืมไปว่ามันมีไก่เพราะเนื้อเนื้อเราหมดนี่หว่า
ครับ ไก่อีกแต่พูดถึงนะ จริงๆถ้าปลาไม่ตายนี่นะ เราก็ต้อง กินกับข้าวเรายังไม่หมดเลยนะ
มันก็ไม่หมดอะหมาตายก็ ทำแล้วก็ ไอ้เอาน้ำแข็งโปะเลย ไปกินบ้าง
ใช่เราน้ำแข็งเราสั่งน้ำแข็งลงมาแล้วก็เดี๋ยวขอดเกล็ดเอาป่าทรายออกก็ใส่ถุงหมก
เออหมกเข้าไปหมกเข้าไปทั่ว
น้ำแข็งเลยครับ
ก็สดอยู่
ปลาม้าตัวที่ตกได้เมื่อคืนครับ
ย้ายมาขาดน้ำแข็งอะ
ตาย
แข็งลุง ตอนแรกว่าจะมาทำต้มยำแต่ว่ากับข้าวที่เราซื้อมา
กระสอบ สอบนึงเอา
จากในตลาดมันยังเหลือเยอะเลยอยู่เลยนะครับก็เลยยังไม่ได้ทำ ลองมาทายกันครับว่า อันนี้คือเมนูอะไรนะครับ ผัดพริกแกงให้หอมนะครับ เจาะน้ำปลาลงไปหน่อย มาคั่วไปเรื่อยๆให้พริกแกงสุก ก็ใส่เนื้อ ลงไปนะครับ ผัดเนื้อกับพริกแกง ต่อไป สักครู่ ให้เนื้อสุกดีนะครับ แล้วก็ตามด้วย หน่อไม้ดอง <coughs> คั่วแห้งแล้วนะโมง คั่วแห้งแล้ว ฮะ กูผิดไง ขั้นตอนสุดท้ายเราก็ ใส่ใบยี่หร่าลงไปนะครับ หรือภาษาชาวบ้าน เรียกว่ากะเพราควายครับ
อยู่ในนั่นยังไม่ได้ยังไม่ได้นี่นะยังไม่ได้โดดเด็ดคั่ว
เด็ดเด็ด เด็ดเด็ด เด็ดแล้วก็ โรยใส่มันทั้งเม็ดแหละ
เสร็จเรียบร้อยครับ ผัดพริกแกงเนื้อ หน่อไม้ดองใส่ใบยี่หร่า
มันมันมันร้อนแล้วถึงก็
ไอ้หนุ่มบางไหน คนใส่กางเกงหุ่นสวยถ้าไอ้ช้างกระเกงขาป่วยคนสวยไม่ต้องมาคอย ถ้าเจ้าบางเย็นคิดไปเล่นในกรุงเลิศลอยอยากจะทิ้งข้าให้เศร้าหงอย
ปลาไม่กินแล้วก็
ข้าจะไม่คอย
ดื่มด่ำบรรยากาศ
หวังตา
เขื่อนกระเสียว
ข้ามัน
ยามบ่ายกับเสียงเพลงเพราะๆกันนะครับ
ข้านอน คืนที่สอง ที่เขื่อนกระเสียวนะครับเพื่อนๆ ไม่มีอะไรมาก ลมแรงฝนไม่ตก ปลาไม่กินเหมือนเดิม เหมือนเดิมเลยสองวันสองคืน แต่เมื่อวานได้ปลาม้าไปตัวตอนสักตีหนึ่ง วันนี้ทั้งวันเลยนะ เงียบแล้วก็แต่ว่าเมื่อเช้าเนี่ยมันมี ผิดคิวมาครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไรมันกำลังลากมาแล้วมัน งับลูกปลา พอสาวๆมาสักพักมันก็ ละเพราะมันกัดไม่โดนตัวเบ็ด ไม่รู้ว่าเป็นปลากายหรือชะโด แล้วก็รอเฝ้ามาทั้งวันเลยตีสารพัด ทั้งลำทั้งกุ้งทั้ง ลูกปลาก็ เงียบ ก็ได้ปลาตะเพียนมาน้อยๆมาแล้วสองโลได้ตอน เหลือครึ่งคืนลุ้นกัน พรุ่งนี้แต่พรุ่งนี้ครึ่งวันน่าจะไม่ ไม่ไม่ตีเวทแล้วครับก็ตีที่เหลือกุ้งที่เหลือแค่นั้นแหละแล้วก็เก็บของ ก็เพื่อจะมีโชคดี อีก ครึ่งคืนเผื่อจะโชคดีนะ มาลุ้นกันครับ สวัสดีครับทุกคน เช้าวันที่สามที่เขื่อนกระเสียวนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็เดินทางมาถึงในช่วงสุดท้ายแล้วนะครับ สรุป สามวันสองคืน ของเราใน ทริปนี้ ก็ไม่มี อะไรเพิ่มเติมนะครับ มีได้ปลาม้า เมื่อวานนี้หนึ่งตัว แล้วก็ปลาตะเพียนเล็กๆประมาณสักสองสามโลนะครับ ปลาอื่นๆไม่มีเลยนะครับไม่ได้เลย น้ำมันขึ้นเยอะมากครับเมื่อเช้าสัก หกโมงก็มีฝนตกลงมา นิดหน่อยแต่ตอนนี้ก็หยุดไปละ ก็ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมกัน คลิปหน้าพี่น่าจะไปที่ไหน ก็ฝากติดตามกันไว้ขอบพระคุณทุกกำลังใจ แล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ